สวัสดีครับ ผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปจับฉลากเข็มกลัดของ Tokyo Revengers กันดีกว่านะครับ ซึ่งเข็มกลัดล็อตนี้จะมีชื่อว่า Challenge 缶バッジ Collection นะครับ เป็น volume ที่ 2 แล้วครับ volume แรกผมจับไปเมื่อครั้งที่แล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปได้เลยนะครับ1ล็อตจะมีเข็มกลัดทั้งหมด 70 อัน ครั้งละ 500 เยนครับ เข็มกลัดก็จะมีทั้งหมด 20 ลายตามที่เห็นด้านหน้าเลยครับในครั้งนี้นะครับรางวัลใหญ่จะมีทั้งหมด 5 รางวัลด้วยกันนะครับ โอกาสจะได้ก็คือ 5 ใน 70 ครับ จะเป็น stand อะคริลิกขนาดใหญ่ประมาณ 30 เซนติเมตรก็จะมีตัวละครทั้งหมด 5 ตัวตามที่เห็นด้านซ้ายเลยครับ มีไมกี้ โดราเคง ฮักไข่ มิตสึยะ แล้วก็ฮัมมาครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นรางวัล last one นะครับ เป็นผ้าแขวนขนาด B2 ของแก๊ง Black Dragon ครับ บอกเลยว่ารางวัลใหญ่ในครั้งนี้ค่อนข้างสวยและก็ใหญ่มากๆนะครับ ได้อะไรมาก็ดีทั้งหมดเลยครับวันนี้ผมเลยอยากจะเริ่มต้นที่ 5 ครั้งก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้รางวัลใหญ่หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันดีกว่าครับ
はい。
何回されますか？
5 回でお願いします。
5 回で。はい。じゃあ500円のくじが5回で1500円ですね。ありがとうございました。
はい。
ありがとうございます。では、開けていただいて
はい。あ、使っていいですか？ありがとうございます。お願いします。
おりますか。はい。ありがとうございます。
ありがとうございます。
ちょっと開けますね。
はい、どうぞ。
あ、破れる。
あ、大丈夫です。 <laughs>
3番。
あ、お願いします。
はい、少々お待ちください。大賞3 番ですね。はい。はい、ありがとうございます。
はい、ありがとうございました。
เนื่องจากว่าค่อนข้างโชคดีนะครับ จับไป 5 ครั้งก็ได้รางวัลใหญ่แล้ว ผมก็เลยคิดว่าจะพอแค่นั้นครับ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่กาชากาชากันดีกว่านะครับ กับอันนี้เลยครับ Capsule Figure Collection Volume ที่ 5 ของ Tokyo Revengers ครับ 1 ครั้งนะครับจะอยู่ที่ 400 เยนครับ แล้วก็มีตัวละครใหม่ทั้ง 5 ตัวตามที่เห็นนี้เลยครับ ตัวละครก็จะมีซาโนะชินอิจิโร่นะครับไมกี้โดราเค็งอินุปี้แล้วก็โคโค่ครับได้ตัวไหนก็ดีทั้งนั้นเลยครับผมหมุนไปแล้วเรียบร้อยนะครับทั้งหมด2ครั้งแต่ลืมถ่ายวิดีโอมาครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวพร้อมๆกันที่บ้านนะครับว่าวันนี้ผมได้ของรางวัลแล้วก็ figure อะไรบ้างครับ แล้วนี่ก็คือของทั้งหมดที่ผมได้มาในวันนี้นะครับจับฉลาก5ครั้งแล้วก็หมุนกาชาปองมา2ครั้งครับในส่วนของกาชาปองนั้นเดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังแล้วกันนะครับว่าผมได้ตัวอะไรเรามาดูในส่วนของเข็มกลัดกันก่อนดีกว่าครับต้องบอกว่าวันนี้โชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าจับไปแค่5ครั้งเท่านั้นครับก็ได้รางวัลใหญ่มาเลยครับนั่นก็คือนี่ครับ stand อะคริลิกขนาดใหญ่นะครับเบอร์3ครับเป็น stand อะคริลิกของมิตสึยะคุงนั่นเองครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าจับแค่5ครั้งก็จะได้มาแล้วครับนี่ครับ stand อะคริลิกเบอร์3ของมิตสึยะครับแล้ว stand ก็ค่อนข้างใหญ่เลยครับผมชอบมากๆเลยนะครับกับมิตสึยะ pose นี้นะครับเพราะว่าเขาใส่เป็นชุดนักเรียนนะครับแล้วก็ใส่เป็นเสื้อแก๊งโทมังด้วยครับแล้ว pose นี้ก็เท่มากๆเลยนะครับนี่มีใครเป็น main ของมิตสึยะคุงบ้างลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับ แล้ว stand อะคริลิกอันนี้ก็มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะยาวประมาณไหนครับ ความยาวนะครับอยู่ที่ประมาณ29เกือบๆ30เซนติเมตรเลยครับ ส่วนฐานนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นเหมือนรุ่นก่อนๆนะครับผมชอบ stand อะคริลิกรุ่นนี้มากเลยนะครับตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่ผมไปจับของทาเคมิจิแล้วก็ชิบะไทจูนะครับใครยังไม่ได้ดูสามารถไปดูลิงก์ย้อนหลังได้ตามที่ขึ้นรูปให้นี้เลยนะครับ เพราะว่าดวงดีมากๆนะครับ5ครั้งก็ได้รางวัลใหญ่แล้วผมก็เลยคิดว่าครั้งนี้จะพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแต่ไม่แน่นะครับถ้าอนาคตเหลือที่มันดีๆนะครับผมก็อาจจะไปจับเพิ่มมาก็ได้ครับก็อย่าลืมติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของเข็มกลัดกันบ้างดีกว่านะครับในความโชคดีก็มีความโชคร้ายปนอยู่นะครับเพราะว่ามีเข็มกลัดมากถึง20ลายแต่ผมได้เข็มกลัดของมูโจซ้ำมาถึง3อันด้วยกันครับ นี่ครับคิดว่าน่าจะได้คนอื่นบ้างนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะได้ลายเดียวกันซ้ำมาถึง3ครั้งนะครับ แล้วก็อีกลายหนึ่งครับจะเป็นของโคโค่แล้วก็อินุปี้ครับ อันนี้ก็เป็นลายที่ผมอยากได้เหมือนกันครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับเป็นเข็มกลัดของมิตสึยะคุงครับอันที่ผมถูกรางวัล stand อะคริลิกขนาดใหญ่มานะครับเข็มกลัดก็เป็นของมิตสึยะนะครับส่วนตัวที่เป็น stand อะคริลิกก็เป็นของมิตสึยะเหมือนกันครับ นี่ครับเข็มกลัดรอบนี้สวยมากๆเลยนะครับแล้วนี่ก็คือเข็มกลัดทั้งหมด3ลายที่ผมได้มาจากการจับฉลาก5ครั้งในวันนี้นะครับพร้อมกับรางวัลใหญ่ stand อะคริลิกของมิตสึยะคุงครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของจับฉลากเข็มกลัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกาชากันบ้างดีกว่าครับ ในส่วนของกาชาปองที่หมุนในวันนี้นะครับผมหมุนมาทั้งหมด2ครั้งนะครับตอนแรกคิดว่าจะหมุนเยอะกว่านี้นะครับแต่หลังจากส่องๆดูแล้วเหมือนกับว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวที่ซ้ำนะครับผมก็เลยคิดว่าเอาแค่2ครั้งก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดหลังจากนี้ผมไปเจอตู้ที่มันเหลือดีๆแล้วก็ไม่ซ้ำผมก็ค่อยไปหมุนเพิ่มแล้วกันครับมาดูกันดีกว่านะครับว่าตัวแรกครับลูกสีดำเข้มนี้จะเป็นตัวของใครครับ โอเค เห็นแล้วครับ เป็นของไมกี้นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นไมกี้ที่อยู่ในชุดฤดูหนาวนะครับ ถ้าใครได้ดู Tokyo Revengers ซีซั่น2น่าจะเคยเห็นไมกี้ใส่ชุดนี้แล้วครับ ส่วนข้างในก็จะมีใบปิดแบบนี้นะครับ เหมือนที่เห็นไปตอนหน้าตู้หมุนกาชาครับ ก็จะเป็น 5 ตัวละครแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นอันที่ 2 กันดีกว่าครับ ลูกที่ 2 นะครับ ได้มาเป็น พี่ชายของไมกี้หรือว่าชินอิจิโร่นั่นเองครับ อาจจะดูไม่ค่อยมีบทบาทมากจนถึงตอนนี้นะครับ ในอนิเมะซีซั่น2แล้วก็ซีซั่น1ครับ แต่ผมคิดว่าหลังจากนี้น่าจะมีเนื้อเรื่องของพี่ชายของไมกี้มากขึ้นนะครับ นี่ครับเท่มากๆเลยครับ แล้วส่วนของฟิกเกอร์ก็น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับ เพราะยังไม่เคยเห็นฟิกเกอร์พี่ชายของไมกี้ออกมาสักเท่าไหร่เลยครับ เดี๋ยวเราไปแกะแล้วต่อกันดีกว่าครับ ต่อเสร็จออกมาแล้วครับ ก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่าฐานต่อยากเช่นเคยครับ ดูสิครับ ผมกดจนมันเกือบหักเลยครับเนี่ยเห็นไหม โอเคครับ นี่ก็จะเป็นฟิกเกอร์ 2 ตัวที่ผมได้มาในวันนี้นะครับ เป็นไมกี้แล้วก็ชินอิจิโร่ครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวทีละตัวกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวแรกครับเป็นฟิกเกอร์ของไมกี้ครับทำตาพริ้มเลยนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะพยายามเลียนแบบไมกี้ท่านี้นะครับ ตาก็เลยดูเล็กๆไปสักนิดหนึ่งครับ นี่ครับไมกี้ก็จะมาในชุดกันหนาวนะครับ ถ้าใครเคยดูอนิเมะซีซั่น2แล้วก็น่าจะรู้นะครับ เพราะว่าไมกี้เขาออกมาเป็นชุดนี้ครับ แล้วก็พวกกู๊ดต่างๆที่ทำออกมาของ Tokyo Revengers ที่เป็นไมกี้ก็จะเป็นลักษณะไมกี้ใส่ชุดนี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ นี่ครับเป็นไงบ้างครับทุกคนคิดว่าน่ารักไหมครับ แล้วนี่ก็คือฟิกเกอร์ของไมกี้ครับ ต่อมานะครับตัวที่2ครับพี่ชายของไมกี้หรือว่าซาโนะชินอิจิโร่นั่นเองครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าฟิกเกอร์ของพี่ชายไมกี้นะครับน่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับ เพราะว่าไม่เคยเห็นเขาทำออกมาก่อนหน้านี้เลยครับ ตอนแรกที่ผมเห็นนะครับ ผมคิดว่าเป็นนาโอโตะด้วยซ้ำครับ พอมาอ่านชื่อแล้วถึงจะรู้นะครับว่าเป็นพี่ชายของไมกี้ครับ นี่ครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ ส่วนของดวงตาเนี่ยก็ทำได้ออกมาคล้ายๆของไมกี้เลยนะครับ สมกับที่เป็นพี่น้องกันเลยครับ มีใครอยากได้ฟิกเกอร์ตัวนี้ไหมครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับ แล้วนี่ก็คือฟิกเกอร์ของซาโนะชินอิจิโร่ครับ เห็นฟิกเกอร์ของ 2 ตัวนี้แล้วก็ทำให้อยากได้โดราเคงแล้วก็โกโก้อินุปี้เพิ่มมาเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะไปตระเวนหานะครับ หาที่มันไม่ซ้ำแล้วก็จะหมุนออกมาแล้วก็เก็บไว้เป็นคอลเลกชันด้วยครับสำหรับฟิกเกอร์กาชาปองอันนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นของแคปซูลฟิกเกอร์คอลเลกชันรุ่นที่ 5 แล้วครับ ถ้าใครเคยเห็นผมรีวิวรุ่นก่อนๆมานี้ก็น่าจะรู้นะครับ ว่าผมชอบฟิกเกอร์รุ่นนี้มากแล้วก็เป็นฟิกเกอร์ที่มีคุณภาพที่ดีมากจริงๆครับ ใครอยากเก็บมินิฟิกเกอร์ของ Tokyo Revengers เอาไว้นะครับ ผมแนะนำรุ่นนี้เลยครับ แล้วนี่ก็คือของรางวัลทั้งหมดที่ผมได้มาในวันนี้ครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงบ้างก็ ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วผมก็จะไปจับฉลากหมุนกาชาปองรีวิวฟิกเกอร์ให้ดูแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมลงคลิปจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย